ถามถามว่ามันมีหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่งค่ะลงว่าพอสกับบอยเนี่ยแย่งกันเป็นเจ้าพ่ออีเวนต์เจ้าพ่อพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
ใครนะ
พอสกับบอยปกรณ์
พี่บอยเหรอฮะ
ใช่
โหจริงๆแล้วต้องบอกตรงๆนะฮะว่าตัวนักแสดงเองไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเพราะว่าผมกับพี่บอยก็เจอกันตามงานบ่อยมากนะครับก็ไปงานด้วยกันบ่อยเลยครับไม่มีอะไรครับแน่นอนครับผม
ซีเรียสไหมคะเรื่อง
ไม่ซีเรียสครับก็ถามก็ตอบให้เนอะแต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าไม่มีอะไรนะครับ
เหมือนเขาจับเรามาชนกันกลัวจะเป็นเกาเหลา
ผมว่าไม่ได้กลับมาชนกันหรอกส่วนมากผมไปงานพอดีบังเอิญเจอกันบ่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เจอพี่บอยบ่อยนะฮะใช่
ค่ะ ได้คุยกับพี่บอยบ้างไหมคะ
เรื่องเรื่องนี้เหรอ
แบบส่วนตัวส่วนตัว
ว่าเฮ้ย
เรื่องเรื่อง
อยู่แล้ว
จับ
นี้เหรอฮะ
คือสนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามาแข่งกันนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อส่วนตัวคือจริงๆเจอก็สนิทกันนะครับเพราะเจอตามงานบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่พี่บอยแบบว่านิสัยดีครับนิสัยดีมากนะ
แล้วคิดว่าเรา คู่แข่งสูสีไหมคะสำหรับเจ้าพ่ออีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยพี่บอย
โอ้ยจริงๆแล้วผมไม่แข่งกับใครดีกว่านะฮะผมก็ทำงานของผมให้ดีดีกว่านะครับ
เห็นว่าแบบมีการแบบตัดค่าตรงค่าตัวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพื่อรับงานอะไร
อ่า
จริงเหรอฮะอันนี้ผมไม่ค่อยทราบหรอกครับเรื่องเรื่องเรื่องนี้เรื่องดีลงานหรือว่าเรื่องรับงานอะไรผมไม่ได้เป็นคนคุยเองไม่ได้เป็นคนรับตรงนะครับแต่ผมว่าเรื่องพวกนี้มันไม่น่าจะมีหรอกครับผมว่านะ
อย่างงี้ก็เออ
แสดงว่าเราไม่รู้ค่าตัวตัวเอง
อะไรนะฮะ
เรารู้ rate ค่าตัวตัวเองไหมคะ
เลทค่าตัวก็พอทราบบ้างนะครับแต่เรื่องว่าเรื่องรับงานอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้เป็นคนคุยอยู่แล้ว
ตอนนี้ค่าตัวแบบเพิ่มขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่ามันมีข่าวก่อนหน้าเรา
ไอ้ก็เท่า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 เดิมหรอกครับเท่าเท่าเดิมหรอกครับ
ไม่ได้ up เพราะว่าอีเวนต์เข้าเยอะอะไรอย่างงี้
ใช่ อ๋อไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวใช่
โอเคนะค่ะ
แต่ อ่าถ้าสมมติอ่ะจะถามนิดนึงว่าถ้าสมมติว่ามีงานรับคู่กับพี่บอยก็ยังร่วมงานกันได้อะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ร่วมงานได้สบายมากผมชอบเจอพี่บอยครับเพราะว่าอย่างน้อยเราเจอกันแล้วก็แบบว่าเป็นพี่น้องเนอะคุยผมอยู่กับพี่บอยก็นั่งนั่งคุยเฮฮากันตลอดนะครับก่อนทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าช่วยๆกันตลอดเวลาทำงานเฮ้ยพี่เสื้อผ้ามันไม่มันไม่มันไม่พอดีตัวว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเตือนเตือนช่วยๆกันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่มีอะไรเลยผมชอบพี่บอยด้วยฮะพี่บอยแบบว่า nice แล้วก็นิสัยดีมากครับผม
ค่ะโอเค
ชอบหรือเปล่าไม่ใช่
<laughs> ไม่มีไม่มี
โอเค
<laughs>